มีรายงานข่าวออกมาเกี่ยวกับชีค ยาสซิม บินฮามัด อัลธานี มหาเศรษฐีจากประเทศกาตาร์หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ทีมปีศาจแดง manchester united ทีมดังในศึก premier league อังกฤษ โดยที่เขานั้นถูกปฏิเสธการยื่นข้อเสนอด้วยจำนวนเงินถึง หกพัน ล้านปอนด์ ทำให้เขาตัดสินใจที่จะไม่ทำการเทคโอเวอร์ทีมแมนยูแล้ว ซึ่งมีข่าวออกมาว่าหลังจากที่ต้องผิดหวังกับการเทคโอเวอร์แมนยู ชีค ยาสซิมได้มองหาทีมใหม่ที่จะทำการเทคโอเวอร์แทนโดยมีรายงานข่าวออกมาว่าก็เป็นทีมใน premier league นั่นเอง โดยที่มีชื่อของทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ โผล่ขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของศึก premier league อังกฤษในปัจจุบัน ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวโดยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนน premier league อังกฤษอยู่ในเวลานี้ จุดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะว่าก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าชีค ยาสซิมนั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมปีศาจแดงแมนยู ซึ่งการที่จะมาเทคโอเวอร์ทีมใน premier league ที่เป็นคู่แข่งของแมนยูนั้นก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าจะไม่เกิดขึ้น โดยที่ทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นก็ถือเป็นทีมชั้นนำของศึก premier league อังกฤษในปัจจุบัน และก็ยังตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษอีกด้วย ซึ่งก็ดูว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะสเปอร์นั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุน เพราะก็เป็นทีมที่อยู่ในกรุงลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษ ส่วนมูลค่าของทีมนั้นก็ไม่สูงเหมือนกับการเทคโอเวอร์ทีมแมนยู เรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไป แต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงสเปอร์จะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่สถาปนาก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อย่างแน่นอน